สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกคู่ทุกคนมาเด้อมากินข้าวได้เวลากินข้าวแล้วมื้อนี้ ก้อยเห็ดตับเต่า <laughs> เทื่อแรกในชีวิต ก้อยเห็ดตับเต่าว่าซั่นโอ้ยเพิ่นว่าดอกบักใหญ่เพิ่นมาซอยออกซอยออก ลองเบิ่งก่อนนะ อืม แซ่บเลยไหมคือคันไถนาไหม อืม อืม เห็ดเผาะก็ใส่ <laughs> ก้อยเห็ดรวม อืม <laughs> อืม ส่วนติดตามอยู่ โอ้เบิ่งดอกคน ดัง คือจังคันไถนานี่ล่ะ อืม แซ่บอยู่แซ่บอยู่ จับบ่ได้มันรวยๆ ฮ้อนหลายมึง <coughs> โซ่แผ่นหลังได้เด้อพ่อใหญ่เผิ่ง ฮ้อนหลาย เอาปันเฮ็ดเวียงสิออกแล้ว โอ้แซ่บอยู่ โอ้ใส่พริกหลายโพด อืม ผู้ปากเป็นก็ว่าแซ่บกว่าก้อยเนื้อพุ่นเด้อ อืม เบิดความที่เว้า บ่อยากบรรยาย เทื่อแรก <coughs> ในชีวิตแม่เพิ่งได้กินก้อยเต่า หน้าเห็ดก็กินเห็ด หน้าปลาก็กินปลา มีเห็ดนี่จำบ่อยู่ ลืมขนาด อืมจำบ่อยู่เว้ย นั่นเห็นบ่ <laughs> มือลุยรวย ที่แรกว่าสิเอาเห็ดเผิ่งเขาเจ้าว่า <coughs> โอ้ย เจ้าเคยกินไปพ่อใหญ่มาหั่น เห็ดเผิ่งกับเห็ดตับเต่านี่ไข่เป็ดไข่ไก่ โอ้ย เห็ดมันสิไข่เป็ดไข่ไก่จั่งใดเนาะ